ตายแล้ว ไอ้จังตายแล้ว ตายแล้ว ไอ้จังตายแล้ว โดนหมาใหญ่สองตัวมากัด หมานักเลงตัวใหญ่สองตัวมากัดตายแล้ว วันนี้จะทำการฝัง ทำหลุมละ นายสนิท ทำหลุม ทำหลุมจะฝังไอ้จังอยู่ตรงนี้แหละเนี่ย โอ้ หมา เอา นี่ตอนนี้นอนอยู่นี่ เอาผ้าลงก่อนนะครับ จับเอาผ้าใช่ไหม เนี่ย หอบไปทางผ้านั่นเลย ยกไปทางผ้านั่นนะ ยกไปทางโน้นละ ลงเลย ลงทางผ้า อ้าว ไป โล ไอ้จัง หมาใหญ่มา เนี่ย นี่แล้ว นี่ฝังที่นี่ ฝัง กำลังฝัง หมาใหญ่สองตัว หมานักเลง มากัด มากัดเข้าทั้งสอง เข้าทั้งสองเขี้ยวสองข้างเลย ข้างในคงพัง ก็เลยเอาไปหาโรงพยาบาลหมอ ไปโรงแรกหมอไม่อยู่ ไปโรงที่สองตายก่อน ขาดใจ ไอ้จังขาดใจตายก่อน เลยเอากลับมา เลยเอากลับมาทำพิธีฝัง นายสนิทนี่แหละ กำลังเป็นสัปเหร่อ <laughs> นายสนิทนี่แหละกำลังเป็นสัปเหร่อฝังไอ้จัง ไปแล้ว ไอ้จังเลย เอาดินนั่นดีๆ มีเสื้อครับ มีเสื้อสองตัว ปลอกคอ แล้วก็ผ้าห่ม ผ้าห่มไปด้วย มาจากดินก็ไปสู่ดินจังเลย มาจากดินน้ำลมไฟก็ไปสู่ดินน้ำสู่ลมสู่ไฟ อ้าว จุดธูปเทียนบอกมันให้ไปเกิด ให้สนิท จุดธูปเทียนบอกมัน จุดธูปเทียนบอกไอ้จัง ให้ไปเกิดสู่สุคติ สู่สวรรค์ชั้นฟ้า เป็นหมาก็เป็นหมาเทวดา <laughs> ลงมาเกิดก็เป็นหมา เป็นหมาพระเหมือนเดิมอีกเด้อ <laughs> หรือไปเกิดเป็นคน ให้ไปเกิดเป็นคน เป็นเทวดา จุดเลย จุดนั้นเลย
ดอกไม้เหลืองไม่มีเลยครับเนาะ
ฮะ
<laughs> ดอกไม้เหลืองไม่มีเลย
บ่ เอาแค่นั้นละ แค่นั้นละ ยังไง เออ จุดธูป จุดธูปเทียนบอก ดอกไม้ก็สองยอดนี่ไง ยอดดอกไม้นี่ไง นี่ไง บนหัวนี่ ยอดดอกไม้ เออ ตั้งเลย นี่แหละ สองยอด เออ บอกมัน ไปดีเด้อไอ้จังนี่ อ้าว คือทำไมดับ เออ ติดละ สองยอด
อ๋อ จังเอ้ย
เออ
นั่นแหละ อยู่บนสวรรค์นู่นแหละมึง
เออ เลยมาบอกเลขให้นิดหน่อย
เออ
<laughs> โอ้ ไปแล้ว ไอ้จังให้ไปสู่สุคติแล้วไปเด้อ อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทาวะยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข สัพเพ สัตตา มะรันติ จะ มะริงสุ จะ วะริสสะเร ตะเทวาหัง วะริสสามิ นัตถิเม เอตถะ สังสะโย อ้าว แต่ทอดบังสุกุลหาไอ้จังมันด้วย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเป็นการทำฌาปนกิจให้ไอ้จังตรงนี้แหละ เออ อ้าว คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนเด้อ